เย้ KIDKHUN Channel เราจะไปดู ฟาร์มจระเข้ ชุดต่อ
<laughs> ว้ายน้องคุณ
คุณไปตรงนี้เนี่ย
เห็นมาเยอะจัง
อืม
แม่เราจะเคยแล้ว
ป่ะพี่เฟซทาไปทางพ่อน่ะป่ะ มาน้อง
มันกระโดดขึ้นมานี่ได้
ตอนนี้มันส่งไม่ได้
อือหือ
ถ้าอยากชมด้านล่างได้ครับแต่ขอความกรุณา
อืม พี่เฟย์ไหนชี้ที่มีอะไรบ้างลูก
ฮะ
มีอะไรบ้าง
มีจระเข้
อยู่ตรงไหนบ้างอะ
นี่แถวๆนี้แหละค่ะเต็มหมดเลย ชอบพวก ว่า
มันจะกระโดดขึ้นมาจากไอ้นั่นน่ะ ขึ้นมาชั้นใต้เหล็กอะระวังด้วย น้องคุณลงไปดิ
พี่อมจับน้องคุณนะ
ไม่ไม่ไป
อ่ะไม่ไปก็อยู่ตรงนี้ลูก ไม่ไปใช่ไหม
สี่ร้อยตัวเนี่ย
อืม
เฟ่นี่นี่เห็นว่าเห็นว่านี่ว่ายว่ายมาแล้วคุณจระเข้ว่ายมาหา
เนี่ย
อันหนึ่ง
ไหนพี่เฟย์อยู่ตรงไหนลูก
อยู่ใต้ล่างนี้ค่ะ
เฟไปยืนตรงหน้าพ่อไปยืนตรงหน้าพ่อ
ไหนคุณเห็นจระเข้ตรงไหนบ้างชี้บ้างสิ อยู่ตรงไหนลูก
เนี่ยใต้ล่างเรา ยายา ไม่โดนขึ้นมา
โอ้โห นี่คืออะไรเขาโยนลงไปเหรอ
ใช่ มันแย่งกันกินอาหารไงครับ เผื่อปุ๊บนะ สองร้อยยี่สิบบาทโอ้ยมันปีนปีนข้ามตัวกันไปด้วยนะบางตัวอ่ะ เฮ้ยตัวนั้นเดินเดินสูงนะยกขาสูง
อ๋อเหรอ แค่ขนาดขนาดว่า ชิ้นเดียวมันก็ได้ยินหมด
ไอตัวนั้นไอตัวนั้น
นี่เรื่อง
ไอ้ตัวนี้มันอยากเตะมันวะ
มอง
ที่ที่บึงสีไฟจานละยี่สิบ
มันเหมือนมันมองหน้าเรา
ไอตัวเอาไปละ
อ๋อพี่ครับ
น่ะเดี๋ยวช่วยตกไม่ต้องปีนหรอกยูก็เห็นแล้วยูสูงแล้วอะ
ไม่ไม่
กอดผูไว้ มันเดินเดินเห็นเจ้าคุณไหม
อันนี้ เฮ้ย ไอตัวนั้นมาไอตัวนี้
เฮ้ยตัวนั้นคืออะไรคุณพ่อเกี๊ยวมันเหรอเออเนี่ยตัวเออตัวโป่งอ่ะ
ไม่รู้
เกี๊ยวมันเหรอ
เดี๋ยวมัน
ไม่หรอก
ตัวตัวนี้ขยับ
ตอนนี้ว่ายน้ำมาแล้ว
นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้แบบไม่ดีเลย
ไปช่วยน้อง
ใช่
อาหารให้นกคุยอะไรล่ะให้จระเข้
ให้เข้ลูก
พ่อไปซื้ออาหารมาให้จระเข้
ตัวนี้ให้โยน มาให้จระเข้
เดี๋ยวมันน้องวิ่ง
ใช่ครับ
เอาโยนตรงนี้ ปูใส่ให้
ไอ้ตัวนี้ดีกว่าตัวเล็ก
เจ้าคุณอาศัยลูกนี่เจ้าคุณ
ตัวใส่เปล่า
เอาเลยไหม
อาศัย
ตั้งใส่เปล่า
คนไม่ใช่
ทำบุญ
ไม่ก็ต้องจะโยนอาหารให้จระเข้ไงอ่ะ
ถ้าใส่จะถ้าโยนอาหารจระเข้เราต้องใส่ถุงมือลูกนี่พี่เฟย์ใส่ถุงมือแล้ว
คนไม่อยากโยนค่ะแม่
โอเคไม่โยนก็ได้คนคุณคอยดูอย่างเดียว
ไม่โยนใส่ถุงมือไม่ได้เลย
ไม่ต้องตรงก็ได้
อย่างนี้
ที่ระวังถูกน้องเนี่ย
เฟย์ใส่สองมือปะ
ระวังร่วงนะ
มันแค่นอนทับ
เอาไอ้นั่นนอนทับ
มันมองไม่เห็น มันต้องให้ข้างๆต้องให้ข้างๆนั่นแหละก็เลยไปมองไม่เห็น
มันต้องดมกลิ่น
พี่เฟย์ระวังแหมะลงหัวน้องนะลูก
ดังปุ๊บหัว
เออ คาวเลยนะลูก
เฮ้ย เอาตัวนู้นด้วย
โอ๊ยดูหนูโยน
นี่เข้าปากเลย
ไหนน้องคุณเห็นตัวไหนกินมั่ง
ตัวขึ้นน้ำนะดูตัวขึ้นน้ำไป
อุ้ย
โอ้โหกุหลาบดูกุหลาบ
อืม
กุหลาบโอ้โหใหญ่มากแม่ดูแม่ดูใหญ่มากแม่ดู
ใช่ใช่
อยากให้ตรงนี้ นี่
ผักขึ้นมาหนึ่งกรัมลูกเอาแค่กรัมเดียวพอเออกรัมเดียวก็ได้ เอาคนละ
อ่ะอ่ะ
อืม
กินนะ
อ่าอ่า เฟนี้มันตัวอะไรอะลูก
ไม่รู้ อุ้ย
ใช่หนูไหม
นี่นี่มันอยู่ข้างล่างกัน
เออมันมีอีกตั้งหลายตัวเนี่ย
นอนในตัวจระเข้ เฟเฟมานอนตรงนี้ เออนั่นแหละเอาหัวแหย่ไปนอนนอน
นอนเลยนอนเลย
นอนเลย
นี่เนื้อจระเข้ เอาธรรมดาก็กิน
เป็นไงครับ
อร่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เราก็ขอจบกันแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามคุณนะคะ
เย่ด้วยสิลูก
เย้ โดยเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม่มันเจอของเจ้าของใจคนนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ทำให้ฉันทั้งคน คนนี้